สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะ เช่นเคยค่ะ เจอกันกับมิ้นนะคะ มีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ วันนี้มิ้นเตรียมมาก็จะเป็นงานเสื้อสวยๆเลยค่ะพี่ๆมีสีให้เลือกเยอะมากนะคะ แล้วก็มีทรงให้เลือกด้วย ถ้าไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0804696461 0804696461 นะคะ หรือว่าท่านไหนที่สะดวก add ไลน์ใช้เบอร์นี้ add ไลน์หรือ ID ไลน์นะคะ ก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้ว สามารถ add ไลน์แล้วก็ทักทายได้เลย ติดต่อได้เลยตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หลัง 5 โมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะ เพราะว่าร้านปิดแล้ว แล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ฝากด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่มินด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิปทุกวันเลยค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยง ยังไงก็เข้ามาชมไลฟ์สดกันได้นะคะ ใครกดติดตามไม่เป็นเดี๋ยวท้ายคลิป จะมีโลโก้นะคะ เด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลย เป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้ม สามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลย ก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดติดตามอีกทีนึงจะได้เป็นการติดตามช่องไปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยเนาะวันนี้เตรียมมาเป็นงานเสื้อเข้ารูปนะคะพี่ๆขออนุญาตแจ้งไซส์ก่อนเลย งานเสื้อเข้ารูปทางร้านเนี่ยจะเผื่อให้แล้วในตัวนะคะพี่ๆเผื่อให้ 1 นิ้วจากอกจริงนะคะ อกจริง 34เนี่ยอกเสื้อ 35 เอวเสื้อ 30 ค่ะ อกจริง 36 อกเสื้อ 37 เอว 32 อก 38 อกเสื้อ 39 เอว 34 อก 40 อกเสื้อ 41 เอวจะอยู่ที่ 36 ค่ะ อก 42 อกเสื้อ 43 เอวจะอยู่ที่ 38 ค่ะ อก 44 อกเสื้อ 45 เอวก็จะอยู่ที่ 40 นะคะ แล้วก็จะมีบางรุ่นที่มีอก 46 อกเสื้อ 47 เอวก็จะอยู่ที่ 42 ด้วยความที่เขาเป็นงานเข้ารูปนะคะ ก็เลยจะแบบว่าไม่ได้เผื่อให้เยอะ ก็คือจะเผื่อ 1 นิ้วก็จะใส่แบบว่าเผื่อรวมเล็กน้อยเผื่อนั่งเผื่อทานข้าวอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเข้ารูปเข้าเชฟหน่อย แต่ถ้าใครชอบแบบส่วนตัวชอบใส่สบายชอบใส่หลวมเลย อยากจะรับเพิ่มไซส์มีแนะนำให้เพิ่มแค่ไซส์เดียวก็พอ ถ้าเพิ่มไป2ไซส์3ไซส์ใหญ่ไปแล้วก็ไหล่เวลาใส่จะไหล่ตกด้วยนะคะ ใครที่อยากจะรับเพิ่มไซส์ก็แค่ไซส์เดียวก็พอนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเลยค่ะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะมาที่ตัวแรกเลยก็คือตัวนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เข้ามาเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็สีเข้าใหม่ก็คือสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ แดงมะเหมี่ยวสวยนะ ใส่ขับผิวมากๆเลยค่ะ งานตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายชินไหมนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายชินไหมงองู10ค่ะสำหรับสินค้ารหัสนี้ รหัสงองู10 34 36 38 40 42 ราคา 490 อก 44 ราคา 590 บาทนะคะ รหัสงองู10ค่ะ34 36 38 40 42 490อก44 590ก็จะเป็นงานคอกลมปาดแขนจะเป็นแขน3ส่วนนะคะแล้วก็จะมีจีบแต่งกระดุมปั๊ม3เม็ดรูดหัวไหล่เล็กน้อยนะคะสีสวยมากแดงมะเหมี่ยวรับได้เลยนะคะงองู10นะ ต่อไปอัปเดตสีเขียวงองู9ค่ะพี่ๆงองู9จะเป็นงานเยื่อไผ่ งองู9จะเป็นงานเยื่อไผ่ก็จะมี34 36 490แล้วก็อก44 590ค่ะ มีอก44นะพี่ๆงองู9ค่ะ34 36ราคา490อก44 590รหัสงองู9จะเป็นผ้าฝ้ายเยื่อไผ่สีเขียวก้านมะลินะคะเขียวเหนียวซับสวยมากๆรับไปเลย ตัวนี้ค่ะกอไก่บอใบไม้3ค่ะพี่ๆกบ3นะคะ นี่เลย34 36 38 40 42ค่ะ34 36 38 40 42ตัวนี้490รหัสกบ3รหัสกบ3เป็นงานคอกลมปาดแขนบอลลูนนะคะเป็นงานคอกลมปาดแขนบอลลูนนะคะหรือว่าแขนฟักทองไหล่จะเป็นไหล่เรียบนะคะรหัสกบ3ค่ะจดรหัสได้เลยเป็นสีชมพูนูดผ้าฝ้ายชินไมค่ะ ต่อไปตัวนี้รหัสตอเต่าทอทง2ตอเต่าทอทง2รุ่นนี้สวยนะพี่ๆเขาจะเป็นงานคอห้าคอเหลี่ยมแต่ว่าจะมีความโค้งๆแต่งกระดุมเป็นงานกระดุมจริงค่ะตัวนี้เป็นกระดุมด้านหน้านะคะเป็นงานกระดุมปั๊มแขนกระบอกผ่าท้องแขนให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไหล่จะเป็นแบบจีบไหล่สีเหลืองทองต่อเต่าทอทง2 34 36 38 40 42ราคา550 บาทค่ะตัวนี้คือโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50นะคะต่อเต่าทอทง2นะคะ บอใบไม้ลอลิง3ตัวนี้ก็สวยจะเป็นสีม่วงคามคอจะเป็นงานคอห้าเหลี่ยมแขนตุ๊กตาน่ารักมากแต่งโบด้วยนะคะแต่งโบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยซิปซ่อนด้านหลังค่ะตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่บอใบไม้ลอลิง3มีไซส์สำหรับอกจริง36 38 40ค่ะ36 38 40บอใบไม้ลอลิง3ราคา590 บาทนะคะราคา590นะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นงานคอเหลี่ยมคอสี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็แต่งปกแต่งกระดุมด้านหน้านะคะตัวนี้เป็นงานแต่งกระดุมนะกระดุมหลอกซิปซ่อนด้านหลังค่ะแขนกระบอก3ส่วนแล้วก็ไหล่จะเป็นไหล่เรียบสีนี้จะเป็นสีส้มชาไทยค่ะสีจริงสวยมากแต่ว่าในกล้องอ่ะสีส้มเขาดูแปดไปหน่อยแต่สีจริงจะสีเข้มกว่าในกล้องนะคะพี่ๆกอไก่ทอทหาร3มี36 38 40 42ราคา590อก44 46ราคา690 บาทค่ะ รหัสกอไก่ทอทหาร3กอไก่ทอทหาร3 36 38 40 42ราคา590อก44 46ราคา690บาทค่ะ รับได้เลยนะคะโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50ตัวถัดไปค่ะตัวนี้สอดอ4จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะสีสวยมากใส่ขับผิวแน่นอนสอดอ4จะมี34 36 38 40 42ราคา490บาทค่ะส่วนอก44ไซส์พิเศษราคา590สอดอ2จะเป็นงานคอปาดหยักแต่งกระดุมปั๊ม2เม็ดแขนจะเป็นแขนกระบอกรูดหัวไหล่นี่เลยสอดอ4ค่ะ34ถึง42ราคา490อก44 590บาทจะเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ทรงในหุ่นใส่เลยค่ะพี่ๆรุ่นนี้มี3สีนะคะสอดอ3ตัวนี้จะเป็นงานชินไมค่ะนี่เลยสอดอ3จะเป็นงานชินไมจะมี34 36ราคา490ค่ะ นี่เลยสอดอ3มี34กับ36ตัวละ490บาทค่ะ จะเป็นสีแบบว่าออกโทนครามน้ำเงิน จะเป็นสีออกโทนครามน้ำเงินค่ะ สอดอ1ค่ะตัวนี้ไซส์38ตัวเดียวเลยสอดอ1ขออก38ค่ะ490สอดอ1อก38ราคา490บาทค่ะ นี่ค่ะสอดอ1อก38ราคา490นะคะ ต่อไปสีขาวจะเป็นงานคอหัวใจแขนโปเต้ปอปาตอเต่า2ปอปาตอเต่า2ค่ะตัวละ490บาทมีอกจริง34 36 38แล้วก็40ค่ะ34 36 38และ40ปอปาตอเต่า2ปอปาตอเต่า2 490เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ สีขาว off-white นะตัวถัดไปนะคะรหัสตอเต่าจอจาน3 36 38 42ค่ะ36 38 42นะคะตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายชินไหมสีเขาจะเป็นสีกรมนะเกือบดำ คือให้ดูเลยค่ะสีเขาจะประมาณนี้แต่ว่าสีจริงอ่ะจะมีความเข้มนะคะเป็นสีกรมท่าสีเข้มๆเลยนะคะเกือบดำแขนจะเป็นงานแขนกระบอกรูดหัวไหล่นะคะตัวนี้รหัสตอเต่าจอจาน3 36 38 42ราคา490 36 38 42ราคา490บาทรหัสตอเต่าจอจาน3เป็นงานคอตีเกตยกนะคะแขนจะเป็นแขน กระบอกรูดหัวไหล่นะคะใครชอบตัวไหนจดรหัสนะคะแล้วก็ติดต่อได้เลยขอแถมงานผ้าถุงมีนิดนึงผ้าถุงสีแดงเผื่อใครอยากจะได้เซ็ตที่มิ้นใส่เลยรุ่นนี้คือเขาจะเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่สี่ตะกอเป็นของหนองบัวลำพูนะคะแต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็น ยกมุกหนองบัวลำพูค่ะพี่ๆปกติงานยกมุกอ่ะก็จะเป็นพวกลพบุรีใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้คือหนองบัวลำพูเขาทำยกมุกมาด้วยราคาจะอยู่ที่ตัวละ890 บาทนะคะรหัส KP66 มีครบไซส์เลย L28 สะโพก37 L30 สะโพก39 L32 สะโพก41 L34 สะโพก43และ L36 สะโพก46มีไซส์ละ1ท่านเท่านั้นเขาจะเป็นแบบว่าเส้นยืนเนี่ยจะใช้เป็นสีครามเส้นพุ่งก็คือตัวยกมุกนะคะจะใช้เป็นสีแดงนะคะผ้าเขาก็จะมีความเหลือบๆเงาๆเล่นไฟหน่อย KP66 นะคะใครชอบรับเลยเป็นงานทอมือทอลายนะคะ28-36 ตัวละ890 บาทความยาวผ้าถุงก็คือ36 37 มาตรฐานนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้เพียงแค่จดรหัสแล้วก็ติดต่อได้เลยเบอร์ด้านบน ID Line ด้านบนนะคะรีบติดต่อเลยเพราะว่าสินค้าบางตัวก็คือมีแค่แบบไซส์ละตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆกลัวไม่ทันก็รีบติดต่อได้เลยสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ